สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียง พามาเบิ่งข้อเสียของทุเรียนก้านยาวพี่น้อง เพราะว่าทุเรียนขาดน้ำนี่ครับ ต้น 2 ปี 5 เดือนแล้วพี่น้องก็ ปีก่อนให้น้ำบ่เพียงพอเพราะว่ามันออกค่อนข้างแล้งพี่น้อง ช่วงประมาณเดือนกุมภามีนา ช่วง 2 เดือนนี่ครับเป็นช่วงทุเรียนที่อันตรายที่สุดพี่น้อง ให้น้ำ บ่สม่ำเสมอให้น้ำบ่เพียงพอนี่ครับข้อเสีย นี่ครับเปลือกแตกพี่น้องทั้งเสียดายก็เฮ็ดในได้ใครอยู่เลี้ยงตอนนี้ก็นั่งเลี้ยงขึ้นมาใหม่ เลี้ยงขึ้นมาใหม่นะพี่น้องกิ่งก้านก็แตกพี่น้องแตกฝั่งไหนฝั่งพี่น้องฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้เพราะว่าช่วงนั้น แดดบ่ายอากาศก็ร้อนพี่น้องแดดเขาสิร้อนแดดเขาสิเผาลำต้นเลยพี่น้อง บัดนี้เฮาให้น้ำก็บ่เพียงพอเพราะอยู่นี่ถ้าเรามีงบประมาณให้ระบบน้ำสปริงเกอร์พี่น้องมีแต่เอาสายยาง ลากหดเอาเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบภาคอีสานเฮ็ดแบบพอเพียงพี่น้องงบประมาณก็บ่หลาย แต่อยากปลูกนำเพิ่นแต่ว่าเฮาก็ นี่ครับความสามารถก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วพี่น้องก้านยาวพี่น้อง ต้นใหญ่แต่ว่าปีนี้ก็บ่ยอมให้ขาดน้ำพี่น้องก็ได้ทำบ่อกักเก็บน้ำมาเรียบไว้ เรียบร้อยแล้วครับ บ่อกักเก็บน้ำไว้ช่วงเดือนกุมภามีนา สิเข้าเมษาช่วงนี้ฝนบ่ยอมตกพี่น้องเพราะอีสานลมวีวีมานี่ครับ ตอนนี้ก็ แก้ใหม่แก้มือใหม่ขึ้นงามแล้วครับพี่น้องใบสวย ก้านยาวพี่น้องใบสวยใบเข้ม ได้ต้นเดียวก็ดีใจได้พี่น้องนี่ครับก้านยาวสวยๆ2 ปี 5 เดือนแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าสวยงามได้ประมาณนี้ก็เป็นที่น่าพอใจอันนี้ก็เอาปูนขาว มาป้ายพี่น้องมาทาไว้ซอยเขา ปูนขาวทา กันเชื้อโรคเขาในลำต้นพี่น้องก็ได้ส่ำนี้ก็เอาตอนนี้ก็ ให้น้ำสม่ำเสมอ บ่ขาดน้ำนะพี่น้องวันนี้จากนี้ไปเป็นบทเรียนแล้วการเฮ็ดสวนทุเรียนอย่าขาดน้ำนะพี่น้องนี่ครับ ให้น้ำ ขาดปุ๋ยยังมีค่าอยู่ยังบ่เป็นหยังถ้าว่าขาดน้ำนี่ตายอย่างเดียวพี่น้อง ปุ๋ยยามใดเฮายังใส่ก็ได้ขอให้ต้นเฮายังก็พอพี่น้อง นี่ครับตามนั้นนะพี่น้องเนาะ ปลูกทุเรียนอย่าขาดน้ำเลยพี่น้องขาดปุ๋ยอยู่ได้แต่ว่าขาดน้ำอยู่บ่ได้เลยพี่น้อง นี่ครับพออีสานบ้านเฮามันแห้งแล้งก็ได้ส่ำนี้เป็นก็ พอใจเลยพี่น้อง นี่ก็ หญ้าถ้าได้ตัดเลยพี่น้องเก็บความชุ่มชื้นแก้มือใหม่ ผิดเป็นคู่พี่น้องผิดเป็นคู่เฮาบ่ยอมแพ้นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเก็บอีกพามาเบิ่งต้นหนึ่งพี่น้องอันนี้ก้านยาวพาไปเบิ่งมูซังคิง มูซังคิงอยู่ใกล้ๆก็เป็นครับอันนี้ต้นเงาะ ต้นเงาะก็นี่มูซังคิงก็เป็นอยู่ครับผม มูซังคิงก็ปลูกไว้แต่ก็บ่เป็นรุนแรงนี่ครับ มูซังคิงก็เป็น ก็ เข้าไปก็ถือว่าเป็นคู่พี่น้อง มูซังคิง2 ปี 5 เดือนกันพี่น้องนี่แผลกำลังประสานกันแล้วก็ ดีใจพี่น้องกำลังฟื้นขึ้นแล้วก็ ผิดเป็นคู่นะพี่น้องเนาะเอาทุกอย่าง ขอผิดพลาดเป็นคู่ซะเพราะบางครั้งก็ไม่มีไผมาสอนเฮาเฮาก็เอาธรรมชาติสอนเฮาเองก็ การให้น้ำก็สม่ำเสมอพี่น้องดินก็ชุ่มชื้นดี ก็ต้นก็สวยงามพี่น้อง 2 ปีครึ่ง มูซังคิงพี่น้อง ใบก็ใบเข้มใบสวย ตามนั้นพี่น้องเนาะ ปลูกทุเรียนอย่าขาดน้ำเลยพี่น้องเด้อ ขาดปุ๋ยอยู่ได้ แต่ว่าขาดน้ำอยู่บ่ได้เลยพี่น้อง สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ทุเรียนมูซังคิงสวยๆ ครับผม